สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube Channel นะครับทิศจันทร์ปันเลขเด็ดแล้วก็ ทางเพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชค เข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คำเตือนก่อนก็แล้วกันเนาะฝากคำเตือนด้วยจงใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้ก็ เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แบ่งปันด้วยใจนะครับใครติดตาม ขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิป เด่นบนเทียบชนมา ให้ สมาชิกที่ติดตาม นะครับได้รับชมกันนะครับ ตามที่เคยบอก กล่าวกันนะครับ จะ ไม่ทำสูตร ยาวนะครับจะเอาสูตร งวดต่องวดมาให้ดูนะครับแต่ว่าจะบอกว่าสถิติมันแต่ละสูตรเข้ากี่งวดนะ อันนี้เข้ามาแล้ว27งวดงวดนี้เป็นงวดที่28นะเด่นบน สูตรแรกนะครับ ตัวเลข2ตัวมา1ตัว เฉพาะสูตรที่ยังไม่พลาดนะครับสูตรที่พลาดเราก็ไม่นำมานะครับตัดทิ้งไปแล้ว นะแต่ส่วนมากจะเป็นสูตรที่เข้าเยอะนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเยอะแต่บังเอิญ จับชุดเด่น มันไม่มี เลข3นะ มาดูวันนี้จะมาครบ3ตัวบนไหมที่เรา ชนเด่นๆนะครับ วิธีการทำก็ตามที่ขีดให้ดูนะครับใครที่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะค่อยมาพูดคุย กันในครั้งต่อไปคลิปต่อไปนะว่าวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยว จะให้ดู ใครพอจะแคปหน้าจอไปก็ ดูตามที่ขีดเส้นนะครับอย่างนี้บวกคงที่นะ อันนี้ได้เลข2ตัวงวดนี้สูตรแรกได้8กับ9สูตรที่2 23งวดนี้นะครับ ได้8กับ6นะครับ อันนี้บวกคงที่ สูตรที่3 21งวดนี้ นี่บวก6คงที่นะเนี่ยขีดนี้ ได้7กับ9นะ งวดที่แล้วก็เด่นชน9มาเยอะนะครับ วันนี้ก็จะเห็น9อยู่นะ ไม่รู้จะมาหรือไม่ สูตรต่อมา3ขีดนี่คือบวกกัน3ครั้งอันนี้5ขีด บวกกัน5ครั้งอย่างนี้นะ นี่ งวดนี้เป็นงวดที่17นะสูตรนี้ได้9กับ8นะรู้สึกเด่น8กับ9เนี่ย จะมาทั้งคู่อีกไหม สูตรนี้นะครับ เป็นงวดที่22แล้วนะ บวก1ของที่นี่ อันนี้คือ บวกกัน4ครั้ง ตามนี้นะ ส่วน สูตรนี้ก็ได้4กับ7นะ2ตัวมา1ตัว มาสูตรต่อมา นี่นะ นี่ซูมเข้าไปดูใกล้ ก็บวกกัน5ครั้ง บวก4ของที่ได้2 3 8นะ สูตรนี้เข้างวดนี้เป็นงวดที่33นะ สูตรที่ดอกจันไว้เนี่ย คือ ส่วนมากมา2ตัวงวดก่อนเนี่ยมา9กับ8เห็นไหมที่เคยบอกไว้อะ9กับ8มา2ตัวบ่อย พักหลังๆ แต่งวดนี้ก็ไม่น่าจะมา2ตัวแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ ไม่แน่อาจจะเป็น มา2ตัวอีกนะครับ เป็นไปได้หมด สูตรนี้งวดที่29นะ บวก2ของที่ วิธีการทำก็ ลองแคปหน้าจอไปคิดคำนวณดู อันนี้น่าจะบวกกัน เท่าไหร่4ครั้ง นะครับ ก็ได้359นะ สูตรนี้ตัวเลข4ตัวเนี่ย ก็เดินยาว เพราะว่า34งวดนี้ วิธีการทำก็ง่ายๆเนี่ย8บวก3บวก7บวก9บวก7บวก1คงที่ได้5 7 2 3นะครับ แต่ไม่ใช่ว่า เลข4ตัว มีโอกาสหลุดได้ไหมมันก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองพิจารณากันเอานะครับ ส่วนสูตรนี้เป็นงวดที่21นะ ได้492โอ้เยอะมากงวดที่แล้วลงไม่ทัน นะครับ ลงไม่ทันหลายสูตรอยู่ สูตรนี้ เป็นงวดที่22แล้วนะ ได้3891นะ สูตรนี้ งวดที่23นะครับเข้างวดที่23แล้ว ได้4 6 7วิธีการทำก็ประมาณนี้ บวก2คงที่ ส่วนสูตรนี้งวดที่19จะมีอยู่2สูตรที่เข้าตัวเลขจะเข้าน้อยอยู่19งวดเองงวดนี้ ก็ใช้หลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่1นี่แหละ บวกกันบวกตัวมันเอง2ครั้งอะแค่นั้นเอง แต่ตัวเลขก็4 9 3มานี้ทั้งหมดทั้งมวล เราก็มาดู ที่จับไว้นะครับพร้อมสรุปไว้แล้วแต่ว่า ก็ ตัวเลขก็เป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเอาหลักร้อยตัวที่เข้างวดที่แล้ววาง นะ470นะครับ จะมาหรือไม่นี่ก็ ไม่มีใครรู้นะ ส่วนหลักสิบ หลักสิบก็เข้างวดที่แล้วนะ งวดนี้เดินยาวสูตรนี้เดินยาว อยู่ที่ไหนล่ะ แอดวางไว้ไหนเนาะ เดี๋ยวเขาเปิดเผยให้ดูอีกทีนึง สูตรนี้เดินบอกไว้ก่อนเดิน30กว่างวดแล้วนี่ แต่มัน4ตัวไงแต่งวดที่แล้วแอดให้ดูเฉพาะสูตรระยะสั้น ก็ยังเข้าอยู่เหมือนกันเทียบชนกัน มันก็ได้9อ่ะนะงวดที่แล้ว งวดนี้ที่3891เทียบชน มันได้เลข8นะที่วงไว้ตัวเดียวนะ ส่วนหลักหน่วยนี่ก็ เดินยาวเหมือนกัน ยาวมากๆก็ ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสูตรระยะสั้นก็ มันไม่ค่อยชัวร์ก็เลยเอาต้องหลายๆตัวนะครับแล้วมาตัดเอา2 3 7 8 9นะ เมื่อตัด มันมีอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย สูตรเนี่ย หลักสิบ ที่บอกอ่ะ34งวดนะ5 8 1 3 4นะ อันนี้22งวด3 8 9 1เนี่ย แอดเอามาวางไว้ วางตรงนี้ แค่สูตรระยะไม่ยาวมากนะ3 8 9 1 4ตัว22งวดเอง ถือว่าเยอะ สูตรนี้12งวดนะ ส่วนสูตรนี้ใครจะนำไป วิเคราะห์ ว่า34งวดยังไม่พลาด 34งวดนี้แหละ ก็เลข5ตัวเพราะว่าเลข5ตัว ก็ใครไม่ชอบเลข8ที่แอดจับชนก็เอาตัวอื่นไปดูก็ได้นะ เผื่อว่าแอดเทียบชนแล้วเลข8ไม่มาก็จะเป็น5เป็น1เป็น3เป็น4อย่างเงี้ยนะครับ แต่แอด ชอบเทียบชนนะ พองวดที่แล้วเทียบชนหลัก10ก็เข้า9วันนี้ก็ ชนเหลือตัวเดียวเลย เหลือ8ตัวเดียวเนี่ย ส่วนหลักหน่วยก็16งวด10งวด16งวดเหมือนกัน แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ ก็เทียบชนหลักหน่วยก็9 9 2 2 2ส่วน3ชน2สูตรแค่นั้นเอง กันไว้ เพราะฉะนั้นเด่น9กับ2ก็เลยต้อง วงไว้ ตรงนี้9กับ2เพราะฉะนั้น เมื่อเราจับชุด3ตัวบนเนี่ย ชุดแรกชุดที่2หลักร้อยคือ7หลักร้อยคือ4หลักร้อยคือ0ทีนี้ เราก็เอาเฉพาะเลข8เป็นหลัก10เพราะว่าชนตัวเหลือตัวเดียวเขาก็ง่ายเลยทีนี้เหลือ1 2เลข8เลข10หลักหน่วยเหลือ2ตัวก็2 2กับ9แต่ติด3มาเพราะว่า ตัวกันตัวรองไว้นะ มันชน2สูตร ก็ได้เลข1 2 3ยกมาตรงนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9ชุด เมื่อ9ชุดนี้นะครับจับมาวาง เราก็ใช้วิธีการตัด ใช้ เลขเด่นทั้งหมดเนี่ย มาตัดมาตัดมาตัด สมมุติว่าถ้าสูตร เดิน มา3ตัวบนครบสูตรไม่พลาดเลยนะครับ มันจะเหลือ7 8 9อันนี้สูตรตรงๆเลยนะ7 8 9ตัวเดียว นะ ถ้าสูตรไม่พลาดเน้นไปเลย7 8 9แต่คิดว่ามันก็เป็นไปได้หมดสมมติว่าถ้ามันพลาดทีนี้ อันไหนที่เด่นรองลงมาก็คือ7 8 3เด่นรองลงมา เพราะว่าแอดจะคัดเด่น เริ่มต้นก็คือขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ มันก็เหลือ1 2 3 4 5 5 ชุด เด่นๆใครไม่ตัดก็จัดทั้ง5ชุดแต่ว่าถ้าจัดหาตัวเด่นไว้อีกขีดเส้นใต้ปุ๊บ ก็จะขีด1ขีด ขีด1ขีดเด่นเพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อเด่นขึ้นมาอีกก็ขีด2ขีด ขีด2ขีด เมื่อเด่นขึ้นมาอีกขีด สีแดง รอบเลย นะ เมื่อเด่นสุดๆก็วงกลมนี้เลยนะ ก็ได้7 8 9นี่เด่นสุดไปหาลอตเตอรี่เลย นะครับเผื่อตัวเลขมันจะ คิดว่าจะหาซื้อยากนะ8998ตรงกับเลขมงคล หลายที่เลย เลขเจ้าด้วยนะ เพราะฉะนั้น เหลือชุดนี้ชุดเดียวกันก็3ชุดนี้น่าสนใจ น่าสนใจเหมือนกัน4 8 9 7 8 9 7 8 3 7 8 2เนี่ย4ชุดเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจ แต่แอดฟันธง นะครับชอบไปที่เลข789นะ เลขอาจจะมาแปลกๆแต่ว่า ตามสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกท่านสมาชิก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยก็แล้วกันนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะพยายามตัด คัดเฟ้น ให้เน้นไปนะครับเพื่อฟันธงกันใกล้ๆนะครับนี่สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ